สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมสมพงษ์ ดอทคอม นะครับ ช่องดีมีสาระที่จะนำพาทุกท่านไปพบกับสิ่งดีๆนะฮะ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ในช่วงหาของป่าเมืองเหนือนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปหาสัตว์สี่ตีนชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นของกู้บ้านกู้เมืองของคนไทยมาช้านานนะฮะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับ มันหาดูได้ยากมากนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะฮะ น้องๆหนูๆนะครับ ที่กำลังเกิดมาในยุคนี้นะครับ ยุคโลกาภิวัตน์หรือว่ายุค สี่จี นี้นะครับ ผมขอบอกใบ้นิดนึงนะครับ ว่า สัตว์สี่ตีนที่เราจะไปดูกันนี้ มันมีตัวสีดำนะฮะ แล้วเจ้าให้เจ้านาเนี่ยใช้ประโยชน์มาช้านานแล้วนะครับ มันคืออะไรอย่างนั้นนะ ท่านผู้ชมก็น่าจะเดาออกแล้วแม่นก็นะฮะ แต่ว่าน้องๆหนูๆนี้ผมคิดว่ามันเดายากนะครับ เดี๋ยวเราไปพอกันเลยว่ามันคือสัตว์อะไรอย่าง ก่อนที่เราจะไปดูสัตว์สีตีนสีดำนะฮะ อ่า นี่ผมขอแนะนำนี่นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นตูนนะ ตูนอันนี้เป็นตูนบ้านๆนะครับ แต่ว่าเอามาปลูกบนดอยเนาะ โอ้ มันใหญ่ขนาดนะครับ พอนะฮะ อ้วนขนาดนะครับ อันนี้ผู้ชมคนใดนะครับ สนใจ จะเอาไปแกงนะฮะ หรือว่าต้องการ กล้าพันธุ์มันก็มีอยู่นะครับนะสนใจได้ก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ นะฮะ เอาไปแกงใส่ปลาก็อร่อยนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าสัตว์สีตีนตัวสีดำนั้นมันคือแมงอะหยังนะฮะ ไปไปกับผมเลย นะฮะ อิดพอได้นะครับ ตอนนี้ผมมากับทีมงานสองคนนะฮะ ทีมงานว่าเจอร่องรอยอีวะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร่องรอยของไอ้แมงสีตีนนะครับ ตัวสีดำนี้นะครับ มันก็หายากยุ่มกันนะครับ ในป่าในเขานี้นะฮะ มันก็น้อยนักนะครับ ที่จะมีคนหันนะครับ นะเดี๋ยวเราไปพอร่องรอยเลยนะครับ ไปไปดู มาเลยครับ อ่า นะฮะ อ่า มาดูใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชม มา อันนี้เป็นร่องรอยนะฮะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นขี้มันนะครับ มีสีดำนะฮะ โอ้ อันนี้ใหม่อยู่นะครับ นะฮะ ปาดพอเป็น เอ่อ เป็นหญ้านะครับ นะ ลองดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะ อ๋อท่อ อันนี้เรามีสิทธิ์ที่จะเจอได้แน่นอน นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปตามหาตัวมันนะครับ อันนี้เป็นขี้มันนะครับ อ่า นี่ก็จกดีแล้วครับน่าจะเจอแล้วครับ อ่านะฮะ ตอนนี้เราก็เดินมาหลายกิโลแล้วนะครับ สองสามกิโลแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เจอตัวของมันเตื้อนะครับเราแกะรอยมาเรื่อยๆนะฮะ เอ๊ะมันจะอยู่ตรงใดหมูนะครับ นะระหว่างทางนะครับผมก็เก็บบรรยากาศสวยงามนะครับของบนดอยมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ อันปูนนะครับเป็นแม่อายนะครับอยู่ไกลๆปูนนะฮะแต่ว่าบนดอยนี้ ระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน เมตรนะครับ ก็ถือว่าสูงนะครับสูงพอสมควรนะฮะ นะตะปูนก็เป็นฝั่งของพม่านะครับ ซึ่งที่ผมอยู่นี้ก็เป็นชายแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับอยู่ ตะเข็บชายแดนแล้วนะครับ โอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปพอ สิ่งที่เราตามหากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะมาเจอนะครับตอนนี้ประมาณใกล้ๆเที่ยงแล้วนะครับอ่า โอเคนะครับไปไปกับผมแฮมนะฮะไปท่านผู้ชมเรามาปะร่องรอยแฮมชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ ที่มันจะบ่งบอกว่ามันอยู่แถวบริเวณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับว่าร่องรอยชิ้นนี้ที่เราเจอนั้นมันคือส่วนไหนของมันนะฮะ นะฮะนะ โอ้หนักเลยนะครับหนักเลยนะฮะ นี่นะฮะ หลายนะครับอันนี้คือหอยเท้านะครับ นะฮะมาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ อ่ามาดูเลย นะฮะ อันนี้นะครับหอยเท้า หอยเท้าของมันนะฮะเป็นกีบนะครับ อ่าอันนี้มีอยู่ สองกีบนะครับนะ โอเคนี่แหมเนี้ยฮะอ่ะมาดูตะเภแหมนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ โอเค นะครับเราน่าจะ หูแล้วนะครับว่ามันคือตัวอย่างนะฮะมีสีตีนนะฮะตัวสีดำ นะครับตะกี้ขี้มันเป็นสี สีดำนะครับแล้วก็เราแงะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับตรงในเป็นหญ้านะครับแสดงว่ามันต้องกินหญ้านะครับแล้วมาเจอหอยเท้ามันนะครับ หอยตีนมันเนาะมันจะเป็นกีบนะครับนะฮะท่านผู้ชมอ่ะน่าจะเดาออกแล้วนะครับว่ามันคือแมงอะไรอย่าง แต่ว่าเด็กๆหนูๆนั้นนะฮะยังจะต้องดู ตัวเป็นๆก่อนนะครับถึงจะเดาออกแน่นอนนะฮะเดี๋ยวติดตามสมพงษ์ ดอทคอม ไปดูตัวมันพร้อมๆกันนะครับไป มันต้องปิดนะ อ่า ระหว่างทางนะครับ ผมมาเจอลำธารนะครับ เป็นลำห้วยนะครับนะคล้ายๆน้ำตกเลยนะครับ ผมว่าน่าเดี๋ยวจะล้างหน้าล้างตาครับนะฮะ เนาะ โอ้ อ่า ก็ท่านเย็นชื่นใจนะครับ ไปไปต่อครับไป